แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวครับ ที่นี่ตากฟ้านครสวรรค์ จากจุดเช็คอิน Google Map ได้ครับ มีอีกหลายแห่งที่น่าท่องเที่ยว น่าค้นหาในอำเภอตากฟ้านครสวรรค์ของบ้านเราครับ
อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลสูงส่ง
ผมพามาชมบรรยากาศยามเช้า อยู่ติดกับขุนเขาครับ บรรยากาศตอนนี้
ยศมัน
เหมือนฝนจะตกใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ไม่ใช่ฝนตกครับ บรรยากาศยามเช้า
องค์ศรีสัตนาคมหามีเดโชพยาสี
ของ ชาวไร่ อ้อย ไร่มัน
เกียรติระบือกอง
ไร่ข้าวโพด ฝากติดตามรับชม กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับ
องค์เพชรพัทธาราสิริภูมิโสพินองค์พญามุจรินทวินทั้งนำ
ไว้เจอกัน เมื่อ เราต้องการ เจอคนที่ใช่ กดถูกอกถูกใจให้หน่อยนะครับ
แสนสิริจั